มาดู การให้น้ำเฟื่องฟ้านะคะทุกคน มื้อนี้ให้น้ำต้นไม้ยามมื้อแลง ก็จะให้สปริงเกอร์บ้างรดมือบ้างนะคะ แต่ว่า เฟื่องฟ้าบ่เหมาะกับการให้สปริงเกอร์นะคะ ทุกคน บ่แนะนำนะคะ บ่แนะนำในการให้สปริงเกอร์เนาะเพราะว่าเฟื่องฟ้าเพิ่นบ่ได้มักน้ำสปริงเกอร์นะคะ ทุกคนเพิ่นมักแบบ ถ้ารดสายได้ยิ่งดีนะคะ จะบ่เหมาะในการใส่สปริงเกอร์นะคะ ทุกคนเพราะว่าใบเพิ่นจะเป็นขาวๆอ่ะ การให้น้ำสปริงเกอร์ใบต้นไม้อ่ะ จะบ่เขียวนะคะ จะไม่เขียวจะเป็นนวลๆเป็นแป้งจับอ่ะ เป็นคราบน้ำ ถ้าอยากให้ดีอ่ะต้องรดมือนะคะ รดมือจะดีที่สุด แต่ว่าโซนนี้คือ มันมีอยู่แล้ว ก็เลยให้เป็นสปริงเกอร์ไปนะคะ เฮาติดสปริงเกอร์ไว้เพื่อว่าที่สวนแม่มุกติดสปริงเกอร์ไว้อะตอนนั้นทำไม้ใบนะคะ เป็นพวกไม้ดอกเนาะไม้ดอกหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยมันเป็นทีของไม้ดอกอยู่แล้วเฮาก็เลยบ่ได้รื้อออกเฮาก็เลย ทำเป็น เฮาก็เลยว่างปีนี้ก็เลยปลูกเฟื่องฟ้าใส่เลยนะคะ ก็เลยจะเป็น เนี่ยเห็นไหมโซนนี้เป็นโซนพ่วงข้ามค่ะโซนนี้เป็นโซนพ่วงข้าม เหลือ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ทุกคน <laughs> แต่ก็เนาะสงสารเขาก็เลยเลี้ยงน้ำไว้นะคะ แต่ว่ากะ นี่แหละไม้ใบพวกเนี้ยเหมาะกับการให้สปริงเกอร์นะคะ แต่ว่าเฟื่องฟ้าบ่เหมาะให้การให้สปริงเกอร์ โซนนี้ก็ให้สปริงเกอร์คือกันค่ะ โซนนี้ก็ให้สปริงเกอร์คือกัน แต่ว่า ให้แล้วแต่มื้อเช้านี่ก็เลยบ่ได้ให้อีก แต่ปกติแล้วก็เป็นคนละฝั่งไอ้ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ก็เป็นให้สปริงเกอร์ทั้งสองฝั่ง แต่ก็เฮาก็พยายามให้สปริงเกอร์น้อยที่สุดค่ะเฮามีเวลาเฮาก็รดมือค่ะ เพราะว่า ไม้เฟื่องฟ้าให้สปริงเกอร์ตามนั่นแหละ คือบ่งามบ่สวยนะคะ ไม่สดชื่นแล้วก็คล้ายๆกับบ่สีบ่สดนะคะ ก็เลยบ่ค่อยให้ นะ ก็เลยบ่ค่อยอยากให้สปริงเกอร์ จะเป็นแบบเนี้ย ดอกงามคัก สีแดง โซนนี้จะบ่สวยเท่าใดนะคะ เพราะว่า <laughs> เบิ่ง บ่มีเวลา มีแต่หญ้า แต่ว่าตอนนี้แม่มุกนี่ก็เริ่มสิเข้ามาบูรณะแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้โซนนี้นะคะ ตอนนี้ โอ้ย มันค่ำแล้วค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยภาพจะบ่ชัดบ่สวยบ่สดปานใดเนาะ แต่ว่าก็ถ้าถ่ายใกล้ก็จะสดอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ อันนี้ดอกสีแดงแป๊ดเลยค่ะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม แดงแป๊ดเลย แต่ว่าถ่ายมุมไกลแล้วก็บ่สวยนะคะ อันนี้แม่มุกก็เริ่มสิมาบูรณะแล้ว อีกหน่อยก็สิงามนะคะ ทุกคน อีกหน่อยก็จะสวยมากๆ เลยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคน ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านได้นั่น ทึบๆ ต้นนั้นนะคะ ตรงนี้ที่ตรงนี้ 4 ไร่นะคะ บ่เยอะ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองน้ำทุกคน เป็นสระลึกมากนะคะ เบิ่งต้นพันธุ์แม่มุกพุ้น ต้นพันธุ์นะคะ ตรงนั้นนะ สวยมาก เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ พาชมสวนยามมื้อแลง ขอบคุณนะคะ ใครชมตรงนี้ มาถึงตรงนี้ขอบคุณได้หลายค่ะ สวนเฟื่องฟ้าแม่มุกมิ้นนะคะ